สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ Oppo นะคะ เครื่องนี้เป็น oppo A เก้าห้า นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอเทียมสแกนนิ้วไม่ได้นะคะ อ่า อันนี้จอด้านล่างนะคะ แล้วก็จอด้านข้างนะคะ จอด้านบนนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูทัชสกรีนกันนะคะ อันนี้วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีดิพิกเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปนะคะ สัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม หน้าจอสัมผัสได้นะคะ โอเค นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นหน้าจอของ oppo A เก้าห้า นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ